สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยพิเศษ ประจำงวดวันที่ 2 กันยายน 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่างเลขที่ออก 01 01 รางวัลเลข 2 ตัวบนเลขที่ออก 81 81 รางวัลเลข 3 ตัวบนเลขที่ออก 981 981 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยพิเศษ ประจำวันที่ 2 กันยายน 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยพิเศษ ได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้ในเด้อจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา 18 นาฬิกา 30 นาที ในฮานอยปกติ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า